สวัสดียามแรงๆอะไรก็จะเป็นบรรยากาศ บ้านลงบังตำบลลงขี้เด็ก แล้วก็จะมาเรียนกับแรงงานลาวอยู่ในไทยเลยพี่น้อง อันนี้อันนี้คุณชื่ออะไรคะ บอกชื่อมาได้เร็ว
ไก่หน้า
ไก่หน้า อ๋อน้องไก่นาคนสวยเออจะเป็น แรงงานลาวเฮาในนี่อีกอย่างเนี่ยหมูย่อซื้อมาจากบาทเนี่ย เขาจะกินยัง เขาเอินเสร็จยังไม่เจอข้าวเปียกบ้านเฮาเอินข้าวเปียก
เส้นเปียกเส้นก๋วยจั๊บ
ทางไทยเขาจะเอินก๋วยจับยวน เป็นยังไงจะมาบ่สบาย บ่สบายจะมากินน้ำแข็ง อันนี้ก็จะเป็นที่พัก แรงงานลาวในไทย แบบว่ารู้ล้ามาเฮามากๆเลย <laughs> รู้ล้ามาเฮาหน่อย มันมาหากินมาหาฝากทองไป มากินต้มข้าวเปียกพี่น้อง เอาไปแต่แสบเถอะวะ
ว่าเป็นจะแสบใช่ไหม
มีเทียมเจียวมีอันนี้มีถั่วงอก
โทงอ
มีถั่วอีก ถั่วงอก
โทงอ
คือเป็นมือๆเจ้าคือบ่เปิดไฟ เปิดไฟหน่อยติ บรรยากาศ เอามาตอนนี้คือรู้สึกว่า เป็นตาอยู่ขึ้นกว่าเก่า
นี่ค่ะ
เอา เจ้าเจ้าคือไปแช่น้ำจังซั่น
เอาล่าง
เจ้า
บ่ล่างมันก็เหนียวหรอวะที่ล่างเขาลวก
บ่ คิด คิดว่าเฮาสิลวกแล้วเฮาจังล้าง
บ่ล่ะ
ก็ไปล้างจังซี่มันก็สิเปื่อยเบิดแล้วบัดทีนี้
บ้าตีมันจะไปเปื่อยเขาก็ซ่าวขืนแซ่อันนี้ว่าเออ
แม่นซะบ่ อันนี้เส้นก๋วยจั๊บยวนพี่น้อง มาหากินมาหากินก๋วยจั๊บปานเขา เดี๋ยวหมอน้ำซุปแล้วนะหมอเนี่ย
อืม
ป้าน้ำซุป
สุกแล้วนะ
หมูยอจักบาทเนี่ยคือแทงใหญ่แท้เนี่ย
สี่สิบบาท
ถูกเนาะ
อ่ะ
หมูยออย่างว่าสี่สิบบาทเนี่ย โอ้โหอันนี้คืออะไรวะเนี่ย
ขนมสายไหม
สายไหม บรรยากาศประมาณนี้นะทุกคน คือฝนสิตกแต่ก็บ่ตก
ตัวผมมันหอนมันเอาอยู่เลย
ชีวิตแรงงานลาวในไทย เป็นยังไงกับบ้านกับซองมวนอยู่บ่
อืม เสียเงิน
คือว่าบ่ม่วน
เสียเงินหลาย
เสียเงินหลาย คือว่าเสียเงินหลาย เป็นตาอยู่อยู่บ่บ้านเฮา
บ้านเจ้าหรือบ้านข่อย
ทั้งเบิดนั่นแหละทั้งบ้านข่อยทั้งบ้านเจ้านะแห้งแล้งหลายเนาะ
อืมคนกับบุตก
ฝนแห้งแล้งหลาย ถนน ถนนบ้านข่อยเป็นยังไง
ที่ฝุ่นเยอะ
ฮะ
ฝุ่นเยอะ
ฝุ่นเยอะแรงอยู่คืนย้อนบ่
เออ
<laughs> เจ้าไปเห็นครั้งแรกเจ้าคิดยังไง ครับดีบ่เจ้าบ่ว่าบ่
คนบ่ตีดดอกเด้อคันข่อยไปอยู่หุ่น
ฮะ
บ่ตีดดอกคันไปอยู่หุ่น
โยโยบ่ไหลมันบ่
อือ
บ่ไหวอีดีเนาะ บ่ไหวก็ถนนหนทางมันบ่
ไม่ไหวจริงเลย
ขนาดคนลาวเองยังว่าบ่ไหว บ่ไหวก็ต้องทนอยู่ได้เนาะ
กูก็จะเคยอยู่
แต่ข้อยบ่เคยข้อยกลับไปข้อยบ่ชินเลย ข้อยอยู่บ่เป็น คือเห็นแต่ทางนี้แหละไปไสมาไสสะดวกสบาย
เป็นให้นั่นเลย
เนาะ มาทางนี้สะดวกสบาย
อ๋อเอาพัดลมมาเปิดเลย
หากินก็ง่ายบ้านเราจักสิเฮ็ดสิหาอิหยัง
พอ พอ
นี่เด้อเพิ่นสิกิน
พอ ทุกคนวันนั้น
มามันมาเดี๋ยว
เอาพัดลมมาเปิดกัน
เอิ้นแหน่มา
เอิ้นแหน่หยัง
ยังก็
คือบ่ควร
ว่า
น้องพาขวัญ
คันจะมาเอิ้นแหน่
เอาซะมาถิ่มนะบัดทีนี้
มันโลก
บ่พอใจอิหยังนะ
ตอนเข้ามาเกิดแน่บอก
เจ้ากลับบ้านจักมื้อนะ
เอ็กซเรย์จักบาทวะ
บ่รู้เป็นพันพู้นมั้ง สิไปเอ็กซเรย์ข้างในบ่ เป็นจั่งใดแต่ว่าสิไปเอ็กซเรย์
กินยาบ่เซา
มันจุกเสียท้อง
มันแหนน กินแล้วมันแหนน
ไปเบิ่งกันติล่ะ กินยาบ่ถือมันก็บ่เซาแล้วมั้ง
ก็นั่นแหละจังว่า
คันบ่ซองให้เบิ่งจางคือว่าบ่
นะ
บรรยากาศก็ดีแต่ว่าอยู่เนี่ยบรรยากาศดีดี เนาะพี่น้อง
ดีติ
ใช่เอาตัวเอง
ตอนบ่ายที่มันสิตายเอา
มันร้อนบ่
โอ้ย
เล่เล่เล่
ตัดหญ้ากูจน
เล่
เที่ยวหยุดเที่ยวหยุดอยากว่าแต่ก็อย่าว่า
ข้อยเข้าสวนข้อยถอนหญ้าถากหญ้ารดน้ำโอ้คือใจจะขาดเนี่ย ยังบ่เคยเฮ็ดเนาะบ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะนานๆได้เฮ็ด
ถั่วงอกบ่ต้องลวกเนาะกินดิบเนาะ
บ่เอาใส่โลด
เอาละ
ข้อยใช้เงินบ่เป็นข้อยกลับบ้าน
เนี่ย
ฮะ
กลายบ่เป็นคือกัน
ฮะ
จักแม่นใบสังก็ได้ <laughs> บ่จัก
มาแป๊บเดียวลืมนะ
<laughs> โอ้แป๊บเดียวจะได้ปีหนึ่ง <laughs> ปีกว่า
ปีหนึ่งก็ตั้งห้าปีเลยกลับบ้านเทื่อหนึ่ง
บ่ฮู้ใบยังขนาดใบสิบยังว่าใบห้า ขนาดใบห้ายังว่าใบสิบ
คือลืมไว้แท้
อ้าว
หึ
ขนาด
คือลืมไว้แท้
เฮาเว้าอยู่ไทยยังว่า คันเมื่อบ้าน ใช้เงินลาวบ่เป็น
ลืมบ่ แม่นบ่
ฮะ
ถ้าอยู่ลาวใช้เงินไทยบ่เป็นบ่
เนี่ย
ถ้าเมือลาวใช้เงินไทยบ่เป็นถ้าอยู่ไทยกลับบ้านใช้เงินลาวบ่เป็น มันลืมบ่
เอออันนั้นมันได้ใบ อันนี้มันบ่ได้ได้ใบเด้อืม
ใบเดียวเนาะ
ขนาดมาบ่ทันหอดสองปีเมื่อใดเพิ่นไปหลินน้ำจนหนาเพิ่นดำ
เออ ดีน้ำอยู่ไสล่ะ
อยู่
อยู่คุ้นด่าน
คุณดาว
ไปกับผู้ใด
คุณน่ะ ปาติ
ตาตีบ่
อืม
บ่มาบ่หา
บ่
โทรโทรตามน่ะบ่
บ่หิวนอนสินอนซะพักผ่อนเมื่อยไหมน่ะ
มาหากินข้าวนำครับพี่น้อง แรงงานลาวในไทย คนบ้านเดียวกันนี่แหละเนาะ บ้านเรามันแรงขายแรงที่ไทยดีกว่า คือเมิดนะพี่น้องโอ้ยบ่เห็นสุดท้ายเบิ่งก็บ่เห็น
เป็นไฟเพียง นี่ไฟมันเปิดตรงนี้
ที่อยู่ในบรรยากาศ แล้วถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งดีกว่า แถวนี้เขาจะขายไม้กัน ไม้ผล ไม้ผลไม้ประหลับ เพราะแต่ต้นอันนี้สวยมากเลยทุกคน อะไรเขาเอิ้นลอดิน ไม่บ่ไอ้ป๋อง ลอดินไม่บ่เนี่ย นะ บรรยากาศน่าอยู่เนาะทุกคนเนาะ น่าอยู่เนาะ น่าอยู่มากๆ นี่ก็จะจะประมาณนี้ เพราะว่าใช้ชีวิตอยู่ไทยเนี่ยได้กว่าใช้ชีวิตอยู่ลาวอีกแล้วเนี่ย แม่นบ่
แม่นอยู่ดอก
คิด คิดว่ามีกำหนดบ่สิกลับไปอยู่บ้านเนี่ย ตอบตามความเป็นจริง หรือว่าสิได้เงินล้านก่อนจะสิค่อยกลับ
โอ้ยล่าหน้าผากกะตี้
ฮะ มีกำหนดบ่ คิดว่าอีกจักปีสิกลับมาอยู่บ้านเนี่ย
บ่มีหรอก
บ่มีอยู่ไปเรื่อยๆหาเงินไปเรื่อยๆเนาะ หาไปเรื่อยๆแม่นบ่
หาไปเรื่อย
บ่ให้มันสิเข้ากล้องต้องเอาภาพสวยๆ หาไปเรื่อยๆเก็บตังค์ไปเรื่อยๆสู่ซ้ำซ้ำแรงมีแม่นบ่ สู่ซ้ำแรงมีเนาะบ่ไหวก็กลับเมื่อพักผ่อนแล้วมาใหม่
อืม
แม่นบ่
อืม
ต้องพูดค่ะค่ะ โรยโรยครับว่า
เฮงเฮง
เพราะว่าบรรยากาศมื้อนี้คือดีหลายข้อยชอบบรรยากาศมื้อนี้เด้
ขาเพชร
เอาพี่พรเอาเลยบ่
เอาเลยเอาเลย
ไปหน้าเอาบ่ลูก
เอา
เอา
น้อยหนึงเนาะ
อืม เอาโบไล
บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี